ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชัยวัฒน์ อาศิราวิชัยนะครับ ในรายการ Future Trend ทาง UTRADE Channel นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรา อยากจะให้ดูในส่วนของกลยุทธ์นะครับในการ Spread Trading นะครับ อันนี้ที่เราเห็นนะครับ เราเห็นมีจังหวะที่น่าสนใจเราก็เลยมานำเสนอนะครับ การที่เล่น spread เนี่ยท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าคือ spread เนี่ยคือเป็นส่วนต่างนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันค่อนข้างยากนะครับ แต่คิดว่าอันนี้ถ้าเราดูจริงๆนะคือมันอาจจะเหมือนกับทางหุ้นนะครับ เราคิดเป็นหุ้นเลยคล้ายๆเหมือนกับเราซื้อหุ้นที่เท่าไหร่ขายที่เท่าไหร่นะครับ เราจะเปิด short หรือเปิด long ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนจะเข้าถึงกลยุทธ์เนี่ยผมอยากจะแนะนำ concept อีกนิดนึงนะครับ concept ของมันนะครับก็คือการที่เล่น spread นะครับก็คือก็จะเข้าสูตรนะครับ สูตรของ future เนี่ยทุกๆที่นะครับทั่วโลกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับก็คือราคา future เท่ากับ ราคา spot บวก cost ลบ yield นะครับ อันนี้ไปใช้ทั่วโลกได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้กับ relative trade เท่านั้นนะครับ จะไปใช้กับ direction trade ไม่ได้นะครับ ซึ่งเราก็เข้าสูตรเลยนะครับ spread ของ H15 นะครับ ก็คือเอาซีรีส์ H นะครับ ลบด้วยซีรีส์ Z ที่เป็น 14 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตามสมการก็คือเท่ากับ S นะครับ S ก็คือ spot นะครับบวก cost ก็คือ C ลบ yield นะครับของปีของ H15 นะครับ ลบด้วย S บวก C ลบ Y นะครับของ Z14 นะครับ ซึ่งณวันหมดอายุของตัวซีรีส์ Z ก็คือเดือนธันวาของปี 14 นี้นะครับ ก็ถ้ามันหมดอายุเนี่ย มันก็จะตัดไปนะครับ เหลืออันเดียวนะครับก็คือ cost ลบ yield ของตัว H15 นะครับ ความจริงทฤษฎีมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านทราบนะครับว่า เวลาเราเล่นนะครับ ตอนนี้ current spread เนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ 3.3 นะครับค่อนข้างสูง เพราะเราคำนวณแล้วเนี่ยไอตัวทฤษฎีเนี่ยมันควรจะอยู่ลบ 9.5 นะครับ ก็คือถือว่ามันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราต้องทำนะครับ short นะครับ short ตัว spread นะครับที่ประมาณลบ3ถึงลบ2เนี่ยเราก็ไปปิดอยู่ที่ลบ 9.5 นะครับ อันนี้ก็จะได้กำไรแต่ว่า cost ของมันอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 2 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้จริงๆเนี่ยก็จะ cost จริงๆของเราก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 4 จุดนะครับ แล้วก็ถ้าปิดได้ 9.5 ก็คือได้ไปประมาณ 5.5 จุดนะครับ 5.5 จุดเนี่ยก็คูณเข้าไป 200 นะครับ ต่อคู่สัญญานะครับ เราก็คำนวณได้แล้วว่าเราได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะคำนวณหาไอ้ตัว dividend yield ไอ้ target 9.5 เนี่ยผมอ้างอิงมาจากไอ้ตัว dividend yield ที่จ่าย dividend ที่จ่ายนะครับของตัว SET 50 นะครับณช่วง H15 ก็คือช่วง 3 เดือนนะครับก็คือ quarter 1นั่นเองนะครับของปีหน้านะครับซึ่ง เราหาได้จาก Bloomberg นะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็คือไม่ต้องไปดูหรอกครับก็คือดูแค่ target ของเราให้ไว้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ current ของ spread มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราควรจะทำยังไงนะครับ ตัวอย่างง่ายๆในการ key in เข้าไปนะครับ เวลาท่าน key spread นะก็คือ S50 Z14 H14 15 นะโทษที ก็คือเราก็จะสามารถรู้แล้วตอนนี้ spread มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ spread ก็คือซีรีส์ไกลลบซีรีส์ใกล้นะครับก็คือตัว ราคาของตัวซีรีส์ H15 ลบด้วย ซีรีส์ Z14 นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณลบ 2.9 ถึงลบ 3 นะครับเราก็แนะนำให้เราเปิด short ช่วงนี้แหละครับ โอเคครับในส่วนของอีกอันนึงที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือช่วงนี้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้ 60 ต้นๆแล้วนะครับสำหรับ Brent เพราะฉะนั้น impact to set เนี่ย ของเราเนี่ยเราก็ประเมินแล้วนะครับว่าถ้าน้ำมันเนี่ยตอนนี้ current assumption ของเราอยู่ที่ 85 เหรียญนะครับในอ้างอิง Brent นะครับถ้าราคาน้ำมันลงมาเหลือแค่ 50 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับในปีหน้าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ย impact to set index เป็นยังไงนะครับจะเห็นได้ว่า เราคำนวณจาก earning ของหุ้นในกลุ่ม energy ที่ปรับตัวลงมานะครับ EPS ก็อาจจะต้อง revise ลงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ set target เนี่ยมันก็ต้องลงนะครับของเราเนี่ยอยู่ที่ 1734 นะครับอ้างอิง PE 14.69 เท่านะครับก็คือปีหน้าเนี่ยของเดิมนะครับก็อยู่ที่ 1737 จุดนะครับ set index target ปีหน้านะครับแต่ว่าถ้าเรา revise ไอตัว oil assumption ลงมาเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณ 1556 นะครับ เพราะว่า earning ของกลุ่มพลังงานเนี่ยลงมาค่อนข้างมันเป็นตัวฉุดนะครับก็ทำให้ EPS growth ของเราเนี่ยตอนแรกที่เราคาดนะครับก็คือ 15% นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น assumption ที่ราคาน้ำมัน 50 เหรียญเนี่ยก็จะเหลือ growth แค่ประมาณ 3% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ผมคิดว่าตอนนี้ก็คือราคามันก็น่าจะ price in ไประดับหนึ่งแล้วนะครับราคาตอนนี้คือหุ้นเนี่ยลงมาอยู่ที่ 1,500 ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ target ของเราปีหน้า 1,550 ถ้าเป็น worst case เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถือว่า price in ไประดับหนึ่งนะครับ กลยุทธ์ของเรานะครับก็คือสัปดาห์ 2 สัปดาห์หน้าเนี่ยก็คือเรายังแนะนำให้เราเปิด long นะครับตัว Z หลังจากก่อนหน้านี้เรา ให้เปิด short นะครับแล้วก็ปิดทำกำไรไปแล้ว ตอนนี้คือเราเปิด long แทนนะเพราะเราคิดว่าช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินของ LTF อะไรเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะนะครับ สัปดาห์ที่ 3 กับสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนธันวาเนี่ยก็น่าจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะเป็นหลักหมื่นล้านขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะรอเปิด long ช่วงนี้น่าจะเหมาะสมนะครับ แนวรับของเราคือ 1,015 จุดนะครับ แนวต้านคือ 1,060 จุดนะครับ สำหรับ Gold Future เนี่ย เราก็ยังแนะนำรอเปิด long เพราะว่าเราก็เชื่อว่า เทศกาลตรุษจีนนะครับ หรือไม่ก็ของอินเดียเนี่ย demand จะเข้ามาช่วงปลายปีนี้แหละครับ ก็คือให้เราเปิด long ที่ 18,500 นะครับ เราให้ไปปิดที่ 19,500 นะครับสำหรับ Oil Future เนี่ยก็อยากให้ wait and see ไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังผันผวนมากเลย แม้ว่าเราคิดว่า downside มันค่อนข้าง limit นะ แต่ว่า ยังไม่สะเด็ดน้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าอยากจะรอเปิด long เนี่ยก็คือให้รอที่ประมาณ 2,000 นะครับสำหรับ BRZ14 นะครับ สำหรับ Future Trend สัปดาห์นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.